เออ
สองสาม
ปึ้ง
หิว
ทุกคนเห็นยัง
สี่ห้าสี่
ข้าว
นี่
ทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่
นี่ อะไร
เออก็ไม่รู้
สี่
อุ้ยขอบคุณครับพี่
อันนี้คืออะไร
ทดสอบ
ปิมสิบแดง
กันแน่
สี่
ขอบคุณครับ อันนี้ที่เก็บของครับ
อันนี้อ่ะ
เอ่ออันนี้คืออะไรวะพี่
ทดสอบ
แอร์
หนึ่งสองสามสี่
แอร์
แล้วอันนี้อ่ะ
ห้า
อันนี้รีโมทครับ
สี่
เอาไว้ดูแหละ
สี่ สี่
ดูเวลามีมีดูนะมี
สี่
Netflix ดูนะ
มี Netflix ดูด้วยนะ
สี่
การ์ตูน
ทดสอบ
การ์ตูนโอเค ทุกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตื่นเต้นถามว่าเธอเคยเห็นไหมแบบนี้
หกเจ็ดแปดเก้า
รถเครื่องแบบ
ศูนย์ทดสอบ
อาเธออยากอยู่เป็นเรือและอาเธอชอบรถพี่นุ่น
ทดสอบ สี่ สี่
โอ้โห อาเธอร์ชอบรถพี่นุ่น
เย้
อาเธอร์ชอบ
ดูหน้าต่าง
รถพี่นุ่นนะครับ
สองสามสี่ห้า
อยากนอนรถพี่นุ่น
ห้า สี่
อยากนอนก็นอนดิ
เออไม่อยาก
ทดสอบ
เอออันนี้ก็คือ
หนึ่งสองสาม
อันนี้คืออะไร
นั่นสิ
สี่
ฮะ
สี่ทดสอบ one two
ออกแต่ สะดวกในการลงเล่นลิเกไง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่
ห้า
รถที่นุ่นสุดเจ๋งเลย
ใช้แอร์แอร์บ้านนะ
อยากได้
อาเธอร์
ไม่ใช่
บ้านอ่ะ
นี่พี่พี่อยากได้พอ
แอร์รถ เนี่ยแอร์แยก
วิ
ใช้แบต
หัวข้อเปล่า
ดูไม่โก
โอเค
เนี่ยแบต
เอาไว้
ออก ดีป่ะโคตร
อิชาเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบเช็ค
ก็ดี
one two
เยอะไป
two two
เหมือนอันนี้เลยอะยุ้ยเหมือนแบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้องห้อง
เห็น
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ตู้เย็นไมโครเวฟ แล้วมันแบบใช้งานได้จริงนะเว้ยแบบว่าข้าก็เวฟข้าก็กิน
เช็ค two ทดสอบทดสอบ เช็ค
เรียกลุงนู้นแต่เรียกพี่นุ่นใช่ทุกคน
อย่าเหยียบ
อาเธอตื่นเต้นใหญ่ ใช่ ห้าร้อย
ครับงานของเราก็อยู่ที่ นะครับซอยวัดสระราชนี่เองนะครับนำทีมโดยพระเอกรุ่งฟ้า
เกินไปเปล่า นี่เขามาดูใครเนี่ย
พระเอกกฤษฎาบารมี
มาดูใครเนี่ยบัตรห้าร้อยเนี่ย
และค่ำคืนนี้ครับท่านจะได้พบและสัมผัสกับ สาวน้อยมหัศจรรย์ขวัญใจมหาชนคนของคุณ
ใช่ค่ะ
น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรครับตอนนี้ต้องขอกราบขอบคุณนะครับงานนี้เป็นงานวันคล้ายวันเกิด
เรานี่
ของคุณแม่รุจิราโคสกุล
ง่ายมาก เราง่ายมากจริงนะทุกคน
นะครับบริษัทฟาริดาฟาร์ม ฟู้ดจำกัดนะครับหรือ ร้านหอมมันปู นะครับที่ ได้ให้ความรักให้ความเมตตาให้ความไว้วางใจกับทีมงานบ้านบารมีนะครับได้
หอมมันปู
นะครับจัดหา นะครับเรามาทำการแสดงนะครับ และขอขอบคุณนะครับสถานที่นี้ครับ โรงเรียนวัดโพบาลังนะครับกับขอบคุณ
กิน
ผู้อำนวยการนะครับ
กินย่างให้อ่ะ
ท่าน วิโชติพัฒน์นะครับ
กินหมูกระทะ
ศักดิ์สิธรชินศักดิ์
ย่างให้
นะครับผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนได้เอื้อเฟื้อสถานที่ นะครับ ให้กับ คุณแม่รุจิรานะครับท่านเจ้าภาพ
โออีอา
นะครับ
เราเข้าใจเธอนะการเงียบไปก็ไม่ดี
มานะครับจัดงานที่นี่ นะครับต้องขอขอบคุณนะครับและเก้าอี้
หนูว่า จังวัวไหนอะไร
ทุกที่นั่งนะครับพี่น้อง
อะไรจังวัวไหนอะไรพิมพ์สองอันแล้วเนี่ย
นะครับเก้าอี้ทุกที่นั่งนะครับรายได้ทั้งหมด
เห็นอันแรกแล้วนะแต่เราก็
นะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
นึกว่าพิมพ์ผิดอะให้พิมพ์ใหม่ จังวัวไหนอะไรอะไร
นะครับท่านเจ้าภาพจะขอมอบรายได้ทั้งหมดนี้
อะไรคะเนี่ย
นะครับเป็นทุนการศึกษา
วิขอบคุณครับส่งแดง
นะครับในการพัฒนาโรงเรียน
จังวัวไหน
วัดโพบาลังนะครับเพื่อ นะครับมี
จังหวัดไหน
อาคารที่ต้องติดพัดลมหอประชุมด้วยนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่ไหม เขาพิมพ์สองอันน่ะจังวัวไหนจังวัวไหนสองอันนะ
นะครับ ท่านเจ้าภาพนะครับก็จะขอมอบให้กับทางด้านโรงเรียนวัดโพบาลังด้วยครับ
เดี๋ยวให้เขาพิมพ์ใหม่ ให้เขาพิมพ์ใหม่ทุกคน
ท่านที่มากันแล้วก็จับจองสำรองที่นั่งกันได้เลย
ไม่รู้อ๋อจังหวัดไหนโอเคจังหวัดราชบุรีค่ะ
นะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันมาได้เลยครับรับรองว่าค่ำคืนนี้ ลิเกลูกของท่านหลานของคุณจากอำเภอบ้านโป่งไม่สร้างความผิดและพลาดหวังเป็นอย่างแน่นอนครับพี่น้อง
จังวัวไหน จังวัวจังวัว
สุดสุด พี่ พี่ปัญญา สุดสุด
<laughs>
สุด ของผมขอไมค์ได้ไหมครับนะได้ยินไหมตอนแรกหนูฟังเสียงตัวเองไม่ได้ยิน
นิ้วเบียด
สุดสุด สุด เช็คสุดลง ลง สวัสดีครับ check one two check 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 ของหนูไม่ต้องเอ่อขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีก สุด
แม่ข่าวสารผิด
สุด check one two check
ห้าร้อยไม่ใช่งานนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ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  สุด
หน่วยกองเนี่ย
ขอโทษทีทุกคน
ไม่ใช่งานนี้ งานอะไร
ล ลลล
งานที่ไหนไม่รู้อ่ะ
แต่เขาคุยงานนี้เหรอ
สุดสุดสุดเอเอ
ใช่แค่เขาคุยงานนี้เฉยๆแต่ว่าไม่ใช่งานนี้ นี่มาแล้วเอาไหนอ่ะ
นุ่นแกงข่าไก่
เฮ้ยจังกิ้ว
นี่มาเร็ว
ขึ้นมาดิ
พี่เธอเอา
เนี่ย
อาเธอร์
ขึ้นมาดิ
อาเธอร์มาเลยทุกคน
พี่ไป ได้จ้ามา ขอบคุณค่ะพี่เธอมาเร็วมาขึ้นบนบ้านเร็ว
เร็วขึ้นมาเนี่ย
อาเธอร์ มานี่เร็ว
มาขึ้นบ้านเร็ว
มาเลยทุกคนมาเอก
แต่งหน้าอยู่
มาขึ้นบ้านเร็วพี่เธอ
มา
พี่เธอไปข้างบนนี้ด้วยนะ
ขึ้นมา อยู่นี่อย่า ขึ้นมาดิ
มาเนี่ย มาสวัสดีพี่ๆก่อน
เนี่ยไปหาไปไปหา
มาสวัสดีพี่ๆก่อนเร็วๆพี่ๆถามหานะ มา มาพี่ๆ
ไปวัดดีก่อน
เอาสวัสดีพี่ เอาอีกแล้ว
เธอขึ้นมาดิ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เออไป ปิดปิดกันยุงเข้ากันยุงเข้า
นี่อยู่กับป๊าป๊า
นี่
นี่อะไรนี่เร็วมานี่
นี่คือมาขึ้นมาหนึ่งก็ได้นะ
ขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ยขึ้นมายุงบนไหม
ข้างบนไหม
อึ๊บก้มหัว
เอาหัวเร็วเดี๋ยวเทปกนะ
<laughs> อาเธอคะพี่ๆถามหานั่นน่ะ ร้อยแปดสองแล้วขอบคุณครับ พี่บี้เดอะเหมือนนั่นน่ะ โอ้โหโตเยอะเลยว่ะ
จำพี่ได้ไหม
รอบนี้โตเยอะเลยอันนี้ใคร
จำไม่ได้แล้วพี่ชื่ออะไร
พี่อ้วน
เฮ้ย พี่จำกันไม่ได้แล้วแต่ว่าจะยิ้มแล้วเนี่ย
พี่ อาเธอร์ลูกน้องตีครับ
อ๋อโอ้ย
อาเธอร์ลูกน้องตีพลขับของ
เออเออ
ของเราเอง
ไอ้ ไอ้
อาเธอร์
นี่นี่นี่
ลูกแม่ยุ้ยน้องตี
โอ้โหหัวเอกแล้วนะแล้วนะ
<laughs>
เอกแล้วนะ
เขากำลังไอ้นี่อยู่
นี่นี่
บางทีถ้าเขาเห็นพี่นุ่นแรกๆเขาจะ
โอ้ เจ็บไหมลูกเอามาเอามานี่ดีกว่าเดี๋ยวโดนเฟกหัวเฟกโป๊ก
ตอนแรกเขาจะต้องทำใจก่อน
มันเล่นเท้าอะเธอ
เอามือมา
อาเธอร์อาเธอร์ไปโรงเรียนมาป่ะน่ะ
อืมก็อยากอยากไปโรงเรียนพี่นุ่นน่ะ
เออ
อยากไปโรงเรียนพี่นุ่นเหรอ พี่นุ่นโรงเรียนที่ไหนอะ
เออก็ไป
เออก็เป็นเออก็เป็น ทุกคนได้ยินเสียงไหม
เย็นไหม เย็นนะครับ หายไปนู่นยังนะสวัสดีพี่ๆในไลฟ์สดก่อนไปแล้ว
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาอยู่ที่แล้ว
สนุกแล้วทีนี้
เริ่มโตเป็น หนุ่ม
เนี่ยเล่นเท้า
โตขึ้นเยอะแล้วเธอแบบ รอบนี้โตขึ้นเยอะแล้ว
อยากลงอ่ะ
หืม
อยากลง
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ป๊าอุ้มลง
อยากลง
ตีนี้สุดแล้วใช่ปะ
สี่
หิวข้าว
เช็ค
สุดแล้วพี่
หิวข้าวไหม
one two ทดสอบ
หิวก็อยากกินอ่ะ
เช็คทดสอบ
<laughs> ได้ยินป่ะทุกคน
เช็คทดสอบ
อะไรอยากกินหัวป๊าป๊าด้วยไหม
เฮ้
เออ
เฮ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เช็คสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ที่นอนที่ห้องน้ำ
สวัสดีครับ
เออ
อ่ะเธอเคยเห็นป่ะแบบเนี้ย
เช็ค
ไม่เคยเลย
เป็นรถนะอันเนี้ยเป็นรถนะ
เช็คทดสอบแต่ตอนนี้มอนิเตอร์
รถเครื่อง
เออ
หน้าเบา
รถบ้าน <laughs> รถบ้าน
เบามากเลย
รถเครื่องเปล่า
สวัสดีครับ
ใช่เป็นเครื่องไง ก็เป็นเครื่องด้วยแล้วก็ขับได้ด้วยไง
หนูหนูลองเข้าไป
แล้วก็รถเครื่องนั่นแหละ
เออใช่ถูกโอเคพูดเก่งขึ้นใช่ทุกคน
ต้องเหรอ ได้ได้
พี่ๆถามหาเธอเนี่ย
อ่า
ขอแอบในห้องน้ำหน่อย
แอบใครล่ะ
แอบ
นี่ไง
เออ
นี่ไง
แอบพี่นุ่นนั่นแหละ
อ๋ออ๋อ
แอบพี่นุ่นนั่นแหละ
อ๋ออ๋อ
อันนี้คือ
ที่นอนใคร
ที่นอนเนี่ย
อ๋อ
ที่นอนมีที่นอนสองที่นี่มีตรงนี้หนึ่งตรงนั้นหนึ่ง
แล้วอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ
ห้องน้
ห้องน้ำเปิดเข้าไปดิ แยกเปียกแห้งนะจ๊ะ คอนโดหนึ่งห้องนะจ๊ะ
ำพักเลยเธอพักเข้าไป
ปวดฉี่พอดีเลย
อย่างเงี้ยเหรอโอ้
อันนั้นขอนอนห้องพี่นุ่นได้ไหม
ได้ครับ
เออก็อยากนอนวันเดียว
สี่
ครับได้ครับ
ทดสอบสี่
นอนห้องพี่นุ่นได้ไหม
ทดสอบสามสี่
ลุงนูพี่นุ่นใช่เขาเรียกว่าลุงนูพี่นุ่น
ทดสอบ
ขับรถ
สามสี่สี่
ในข้างในนี่
ทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดทดสอบสี่
ดี ในในนู้นในรถนี้
สี่
นี่ว่าเอาพาปะ
อึบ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 อยากขึ้นอยากขึ้น
หนึ่งสองสามสี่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 
อึบอึบอึ
ก้มหัวก้ม
บ
โอเค
เออก้มไว้เออ
เออก็อยากนอนที่บ้านพี่นุ่น
<laughs> อยากนอนใช่ อ่ะเธออ่ะเธอพูดพูดขึ้นเยอะพูด
ครับผม
เปิดตรงนี้ด้วย
เก่งเยอะ
ไม่เอาเดี๋ยวคนเห็น
ทำไม
คนเห็น คนข้างนอกเห็นนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ไม่
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
ขอบคุณครับพี่การ ขอบคุณครับพี่การสองดาว โอ้โอ
เธออาเธอร์อาเธอร์เล่นลิเกปะเนี่ย
สี่
เล่นดิเดี๋ยวทวดออกไปจะไปให้รางวัลเนี่ย
ไม่ไม่อยากเล่นจะจะนอนบนรถง่วงนอน
ทดสอบ สี่ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ง่วง
เสียง
เช็ค
นอนอ่ะ
อืมแต่เสียงเหมือนเดิมเสียง
ทดสอบ สี่สี่
อย่ากันอย่าดีๆนะตกมาเจ็บนะ
สี่
เออป๊าป๊าอุ้มหน่อยอยากลงแหละ
ทดสอบทดสอบ
เออ
สี่
พี่นุ่นอุ้มหน่อย
ครับมาขึ้นมานี่ขึ้นมาข้างบนนี้มาเออขึ้นมาอ่ะปีนขึ้นมา
ทดสอบ สี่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 
เออ